อ่ะข้อ27ครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D E เอ้ย A B C D นะครับตามภาพนะจุด E อยู่บนด้าน BC นะครับ F บนด้านCD ทำให้ AFD สามเหลี่ยม AFD คือ10ตารางหน่วย นะครับแล้วก็ ABE ECF ECF ตรงนี้ครับมีพื้นที่เท่ากันเขาบอกมานะครับคือ20ตารางหน่วยเท่ากันเขาเขียนก่อนดีกว่า อันนี้20ใช่ไหมเขาเขียนก่อนอันนี้ก็20เท่ากันนะครับ ส่วนตัวนี้ AFD อันนี้10อันนี้10เอ้ยนี่พูดผิดใช่ไหม ต้องเป็น AFD นะตัวนี้นะอ่ะโอเคครับตัวนี้10ก็ให้มา10 20 20นะครับเขาถามว่า แล้วก็บอกว่า AF ขนานกับ BE ด้วย นะครับแล้วสามเหลี่ยมครับ AEF ไอ้ตรงเนี้ย พื้นที่เท่าไหร่ นะครับ ดูเหมือนยากเนอะดูเหมือนยากเนอะแต่มันก็ไม่ยากนะครับทุกคนนะครับดูตามคุณนะ เขาบอกว่า2เส้นนี้ มันขนานกัน สังเกตภาพครูตรงนี้ ครูเขียนดีๆ รูปนี้ครับ รูปนี้ครับ คือพื้นที่20ถูกไหมครับ ครูมีการเลื่อนจุดยอดมุม มาอยู่ตรงนี้ ไอ้เส้นสีไอ้สันสีเหลืองเนี่ยสีส้มๆเนี่ย พื้นที่ก็จะกลายเป็น20เท่าเดิม งงไหมครับ ทำไมครับเพราะรูปนี้มีฐานเป็น CE รูปสีส้มนี้ฐานก็คือ CE และสองเส้นเนี่ยมันขนานกันครับ ทำให้ ถูกต้องครับ ถ้าเป็นส่วนสูงเนี่ยมันมีค่าเท่ากัน โอเคไหมครับเนี่ยส่วนสูงเนี่ย มาใช้ร่วมกันอยู่ไงแนวตั้งฉากเนี่ย มันก็เลยเท่ากัน ถูกไหม นะครับฉะนั้นข้อนี้จบแล้วครับเขาถามว่า AEF ตรงกลางเนี่ย พื้นที่เท่าไหร่ ใช้ตัวก้ามปูแทนพื้นที่นะพื้นที่ AEF นะครับ AEF จะเกิดจากเอาทั้งหมด ลบ10 20 20ออกไปจะดูง่ายกว่าทั้งหมดหายังไงทั้งหมดหาได้จาก เอา20บวก20ตรงนี้ครับตรงนี้20นะครับตรงนี้ก็อีก20พอบวกกัน จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งของรูปว่าว แล้วคูณ2ไปเลย กลายเป็นรูปว่าวทั้งหมด แล้วคุณก็หักนะครับหัก10หัก20หัก20ออกไปจะเหลือตรงกลางแล้วนั่นเองครับ นี่คือแนวคิด งงไหมเนี่ย นะครับ ผมง่วง เอาง่วงแล้วง่วงโอ้โหหาวเลยนะครับ เมื่อวานนะครูสอนเสร็จ เมื่อวานสอนตอน วันศุกร์ สอนเสร็จปุ๊บลงไปข้างล่าง ลูก ถูกไหมถูกไหม ถูกใช่ไหม ถูกต้องครับอ่ะ ตรงนี้80นะครับ80ลบ50ตอบ30ตารางหน่วยครับตารางหน่วยครับ โอเคนะครับ จบอีกหนึ่งข้อ